อยืนสะอึกสะอื้นอยู่ใต้หน้าต่างของดาว ดวงตาของเด็กหญิงแดงก่ำและสั่นระริกด้วยความกลัวและเหน็ดเหนื่อย หนูหลงกับแม่ค่ะ ช่วยพาหนูกลับบ้านได้ไหมคะ เสียงนั้นแผ่วเบาและสั่นเครือ เต็มไปด้วยความวิงวอน ดาวสะดุ้ง หัวใจพองโตด้วยความสงสาร สายตาของเธอเหลือบมองไปรอบๆโบกี้ เพื่อดูว่ามีใครเห็นสิ่งเดียวกับเธอบ้างหรือไม่ แต่ทุกคนยังคงนั่งนิ่งคล้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงไม่กี่คนที่แอบเหลือบมองออกไป แล้วรีบเบือนหน้าหนี ดาว ลืมคำเตือนของพนักงานไปเสียสิ้น หัวใจของเธอถูกดึงดูดด้วยความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยและบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เธอก้าวลงจากรถไฟทันทีอย่างไม่ลังเล แม้จะมีเสียงของผู้โดยสารข้างๆที่พยายามเรียกให้เธอหยุด เมื่อเท้าเหยียบพื้นหินที่ลาดลงจากราง เธอรู้สึกมีความเย็นเฉียบและชื้นแฉะของพื้นดิน ใบหน้าเธอสั่นไหวด้วยสายลมที่พัดผ่าน เธอเดินเข้าไปหาเด็กน้อย เอื้อม